ปัญหาที่ 1 วรรคที่ 6 ความรักร่างกายของบรรพชิต
พระคุณเจ้า บรรพชิตทั้งหลายรักร่างกายของตนหรือไม่
ขอถวายพระพร ร่างกายไม่ได้เป็นสิ่งที่บรรพชิตรักเลย
ถ้าเช่นนั้น ทำไมบรรพชิตจึงยังดูแลร่างกาย อาบน้ำ ทำความสะอาด และรักษาร่างกายอยู่
ขอถวายพระพร ในสงครามเคยมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่
แน่นอน เคยมี
เมื่อมีบาดแผล เขาจะทายา ใช้น้ำมัน และพันแผลด้วยผ้าหรือไม่
ใช่ ต้องทำเช่นนั้น
แล้วบาดแผลนั้นเป็นสิ่งที่เขารักหรือ
ไม่เลย เขาทำเช่นนั้นเพียงเพื่อให้แผลหายเป็นปกติ
เช่นเดียวกัน มหาบพิตร บรรพชิตไม่ได้รักร่างกาย แต่ดูแลมันไว้เพื่อให้สามารถดำรงพรหมจรรย์ได้ ร่างกายเปรียบเสมือนแผลที่ต้องรักษาให้ดี ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ร่างกายนี้มีช่องเปิด9ทาง เป็นแผลใหญ่ ถูกห่อหุ้มด้วยหนัง ภายในเต็มไปด้วยสิ่งโสโครก ไม่สะอาด และมีกลิ่นเหม็น
เป็นเช่นนั้นจริง พระคุณเจ้า